พอเรามาดูตารางราคาของ เอ โอ ที สองแปด ซี หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอ แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่าราคา DW ตัวนี้ มีการขยับตามตัวแม่ทุกช่องราคา คือที่ราคาหุ้นแม่ ห้าสิบสอง บาทสลึงเนี่ย ราคา DW จะอยู่ที่ หกสิบห้า สตางค์ และพอแม่ขยับขึ้นมาเป็น ห้าสิบสองบาทห้าสิบ DW ก็ขยับขึ้นมาเป็น หกสิบหก สตางค์ และถ้าแม่ขยับขึ้นมาเป็น ห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า ราคา DW ก็ขยับตามขึ้นมาและก็ขยับตามตัวแม่ทุกช่อง ผมอยากให้เราลองมาเปรียบเทียบกับ DW อีกตัวหนึ่ง เราลองปตท สองแปด ซี หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง เอ ซึ่งถ้าเราดูจากตารางราคา หนึ่ง วันทำการเช่นเดียวกันเนี่ย จะเห็นว่าราคา DW ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ขยับตามตัวแม่ทุกช่อง แต่จะต้องรอให้หุ้นแม่เนี่ยขยับ สอง ช่อง หรือว่า สาม ช่องก่อน DW ถึงจะขยับได้ หนึ่ง สตางค์ เมื่อเราเห็นตารางราคา Call DW บนหุ้น สอง ตัวนี้แล้วนะครับ เราคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าความเข้าใจก่อนหน้านี้ที่บางคนเข้าใจว่าราคา DW เนี่ย จำเป็นจะต้องขยับตามหุ้นแม่ทุกช่องเนี่ย มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป DW จะ ขยับราคาตามหุ้นแม่ทุกช่องหรือไม่ นอกจากเราจะพิจารณาที่ค่า sensitivity แล้ว เรายังสามารถใช้วิธีการดูจากตารางราคาได้ด้วยอีกวิธีหนึ่งครับ ตัวอย่างที่ยกมาทั้งสองตัวอย่างจะเป็นตัวอย่างของ Call DW หรือว่าเป็น DW ที่ใช้ในการทำกำไรขาขึ้น สังเกตไหมครับว่าเมื่อราคาหุ้นแม่ขยับขึ้น ราคา DW ก็จะขยับขึ้นตาม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราซื้อ DW เข้าไป แล้วราคาหุ้นแม่ปรับตัวขึ้น เราก็จะสามารถขาย DW ได้ที่ราคาแพงขึ้น ซึ่งก็จะทำให้เรามีกำไร แต่ถ้าราคาหุ้นแม่ปรับตัวลง ราคา DW ก็จะปรับตัวลดลงตามไปด้วย เราก็จะขาดทุน และผมอยากจะให้สังเกตที่หัวตารางนิดนึงนะครับว่าตาราง Call DW จะเป็นการเปรียบเทียบราคาบิดของหุ้นแม่ กับราคาบิดของ DW ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่ตารางราคา หนึ่ง วันทำการของ เอ โอ ที สองแปด ซี หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอ ผมจะอ่านแล้วก็แปลความหมายของตารางราคาได้ว่าที่ราคา เอ โอ ที บิดที่ ห้าสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ DW ตัวนี้จะบิดที่ หกสิบสอง สตางค์ และถ้าราคา เอ โอ ที หุ้นแม่เนี่ยบิดที่ ห้าสิบสอง บาท DW ตัวนี้จะบิดที่ หกสิบสาม สตางค์ ย้ำเลยนะครับว่าตารางราคา Call DW จะเป็นการเปรียบเทียบบิดของหุ้นแม่กับบิดของ DW ทีนี้ผมอยากจะลองมายกตัวอย่างตารางราคาของ Put DW ดูบ้าง โดยผมจะใช้ตัวปตท สองแปด พี หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง เอ ซึ่งเป็น DW ที่ใช้ในการทำกำไรขาลง ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าราคาหุ้นแม่ปรับตัวลง เราจะต้องได้กำไรจากการซื้อ DW ถ้าเราดูจากตารางราคาเนี่ยก็จะเห็นว่าจากบนสุดที่ราคาปตท.อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท DW เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าราคาปตท.ปรับตัวลงมาเรื่อยๆ จะเห็นว่า DW เนี่ยก็จะมีราคาที่สูงขึ้น ถ้าหากเราซื้อ DW ตัวนี้ไว้แล้ว แล้วราคาปตท.ตัวแม่ปรับตัวลง เราก็จะขาย DW ได้ในราคาที่สูงขึ้น และก็จะมีกำไร เราจึงบอกว่า Put DW เป็น DW ที่ใช้สำหรับทำกำไรขาลง ที่ต้องสังเกตสำหรับตารางราคาของ Put DW อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือ ให้เราลองย้อนกลับขึ้นไปดูที่หัวตาราง จะเห็นได้ว่าตารางราคา Put DW จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง Offer ของหุ้นแม่เทียบกับ Bid ของ DW ถ้าผมยกตัวอย่างจากปตท สองแปด พี หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง เอ ผมจะลองอ่านและแปลความหมายของตารางได้ว่า ที่ราคาปตท. Offer ที่ สามร้อยแปดสิบสอง บาท DW ตัวนี้จะ bid ที่ เจ็ดสิบสอง สตางค์ ที่ราคาปตท. Offer ที่ สามร้อยแปดสิบสาม บาท DW ตัวนี้จะ bid ที่ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ สำหรับนักลงทุนที่มาเริ่มเล่น Put DW ในระยะแรกๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะรู้สึกงงๆเล็กน้อย เพราะว่ามันจะรู้สึกฝืนกับความรู้สึกตัวเอง เนื่องจากว่าโดยปกติเวลาที่เราเล่นหุ้นเนี่ย เราก็มักจะลุ้นให้ราคาหุ้นมันปรับตัวขึ้น แต่ในการเล่น Put DW เนี่ย เราจะต้องมาลุ้นให้ราคาหุ้นแม่เนี่ยปรับตัวลงเพื่อที่เราจะมีกำไรใน DW เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องสับสนนะครับ ถ้าเราได้มีการฝึกที่จะเทรดไปเรื่อยๆ จนชำนาญเนี่ย ความงุนงงหรือว่าความสับสนตรงนั้นก็จะค่อยๆหายไป